อ่ะ เพิ่งทำเสร็จนะครับ เทสกันเลยกับหม้อเรือ ห้าแอมป์ ทรานซิสเตอร์ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ กำลัง สิบเจ็ด ไดขับ สอง ตัวนี้ ตัวนี้ปรับกระตุก ตัวนี้ ปรับไฟสูง ไฟต่ำ ด้านนี้น้ำลึก ตัวนี้น้ำตื้น ฝั่งขวาน้ำตื้นแต่ไฟจะแรงนะครับ ถ้าน้ำลึกไฟจะเบาลงแต่ก็กำลังจะเยอะกว่า ตอนใช้ตอนแรกก็ปรับต่ำหมดครับ ถ้าปลาไม่อยู่ก็ค่อยปรับขึ้นทีละสเต็ป ก็ปรับไฟสูง อันนี้ไม่ค่อยจำเป็นหรอกครับ ปรับก็ได้ไม่ปรับก็ได้ จะปรับไว้ที่น้ำลึกเลยก็ได้ แต่ถ้าอยากได้แรงก็ปรับปรับไปน้ำตื้น ก็จะมีข้างหลังอีกตัว ตัวนี้เอาไว้บูตนะครับ จะเพิ่มแรงขึ้นไปอีกนะครับ แต่ถ้าเพิ่มตัวนี้ หม้อแปลงจะร้อน ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่เปิดก็ได้ครับ เปิดคือด้านขวา ปิดด้านซ้าย เปิดด้านขวา ระบบ สิบสอง โวลต์ ข้างในก็ มีประมาณนี้ คีย์แบตพัดลมทำงาน แบต ก็นี่นะ ลองไฟต่ำหมดเลย เอาห้าร้อยวัตต์ก่อน ไฟสูง แล้วก็ ปรับ ปรับไปทางน้ำจืดไฟจะสูงนะครับ แต่กำลังก็ก็จะตกลงนิดนึง นี่เปิดบูท อันนี้อันนี้ปิดบูท อันนี้เปิด ถ้าจะเปิดบูทผมแนะนำให้ปรับ ปรับไฟต่ำแล้วก็ปรับ ปรับมาทางน้ำลึก แล้วก็เปิดบูท ปล่อยพันห้าร้อยวัตต์ เดี๋ยวจะปิดบูท อันนี้สองพันวัตต์ อันนี้ปรับกระตุก เดี๋ยวจะวัดไฟ เดี๋ยวจะวัดไฟที่ห้าร้อยวัตต์ให้ดู สนใจ สนใจติดต่อมาได้นะครับ แต่งานไม่มีพร้อมส่งต้องต้องมัดจำแล้วก็รอคิว อันนี้จะลองไฟต่ำปรับต่ำสุด อ้าว ตีไปสักร้อยสิบ ปรับสเต็ปไฟสูง อันนี้ร้อยร้อยยี่สิบ แล้วก็ปรับไปทางน้ำจืดตัวนี้จะเพิ่มความถี่ ร้อยสามสิบเจ็ดเอาเป็นสักร้อยสามสิบห้า ตีราคากลางๆไว้ ทีนี้ เพิ่มบูทนะครับ ร้อยแปดสิบนะ ห้าร้อยวัตต์เหลือไฟร้อยแปดสิบ ปรับตัว มาทางน้ำลึก ร้อยเจ็ดสาม ปรับไฟต่ำ ร้อยห้าห้า อันนี้คือธรรมดาร้อยสิบแค่นี้ปลานิลก็สบายแล้วครับ ประมาณนี้สนใจก็ติดต่อมาได้เลย เท่าที่ลองก็อุ่นๆนะครับยังไม่ร้อนนะ โอเคขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ครับ